เดี๋ยวครับผม นี่ครับผมเห็ดละโงกเหลืองครับผม
เหลืองส้มเหลืองส้ม
โอ้ยไปผุนเลยครับ
ยาวๆไปเลยค่ะพี่น้อง
พุ่นพุ่นเป็นสายไปผุนครับพุ่นไปหอดผุนเด้อครับ ข้างในเอาพออีกแล้วครับมือภาคสอง
หมูใหญ่เติบหน่อยเนาะ
ก้อนนี่เอ้ยนี่ครับดอกแรกแหกมัน
คืองามแต่
เลยเนาะพี่กิ๊ก
นั่งอีกนี่งาม จ้า
เออแสดงว่าเห็ดละโงกสิมีผู้มีแม่ได้มีไข่เนาะ
จ้า มาเนาะ
แม่นครับ
หลายดอก
หลายดอกด้วยครับอยู่นี่
หลายดอกหลายหลอดว่ะ
สวัสดีครับผม
สวัสดีจ้า สวัสดี เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านเนาะจ้าที่เข้ามารับชมช่องแม่กิ๊กพาลุยจ้า
สวัสดีพ่อใหญ่แม่ใหญ่ เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านครับผม
จ้าทางที่อยู่ในประเทศแล้วก็ต่างประเทศเนาะจ้า
ครับผม
วันนี้พอกันวันที่ยี่สิบหกเนาะ
แม่นครับผม <laughs>
กรกฎาคมปีหกเจ็ดจ้า วันนี้แม่กิ๊กกับพ่อกิ๊กกับพาเขาปลาหาเห็ดคือเก่าละจ้าพี่กัดมานี้มาเสีย
ปลาลางน้องเมฆครับผมตำบลไหคาอำเภอบุณฑริกจังหวัดอุบลราชธานีครับผม
ขึ้นเขาไล่กับเมื่อยเนาะค่ะพี่น้อง
แม่นครับผม ภาคขาอยู่ปลาลางครับผม
แม่นจำเมื่อวานได้เฮ็ดหลายสองกระตากับเมื่อยอีกค่ะพี่น้องล่างจนเด็กค่ะหอดสี่ทุ่มห้าทุ่มน้อยเนาะ
แม่นครับผม
วันนี้เลยพาหาอยู่ป่าลางจ้าจักสิได้สีมาหรือบ่ก็ไปหลุดไปชมน้ำกันจ้าไปกันจ้า
ไปครับผมเสือแดงจะแรงฤทธิ์บ่ครับนี่ครับผม ต้นขม่าผมเฮ็ดกอครับผมขอมาเลาะเบิ่งครับผมปลากลางเด้อครับมันนี้
เห็นแล้วอ่ะนี่
เอาพอแล้วครับผม
เห็นแล้ว
กี่ดอก
เห็นอยู่ในสามดอก
เอ้ยนี่ครับดอกแรกแหกมัน
ก็งามแต่
เอ้ย
อู้อย่างสวย
อย่างสวยครับผม
ดอกนี้
เอาไปยัง
ก็เจ้าเตะหล่มวะ
โอ้พวกมันมาไต่นี่นี่
หัวหมูบ่
อุ้ย
หัวหมูเตะวะ
นี่ดอกนึงครับผม
จ้ะ งามเนาะ
แม่นครับผม
อ้าว
อ้าว
เจอกันอยู่ตัวนี้แต่ว่าคือ
เห็ดละโงกป่า
ดอกเดียว
ล่าง
ไม่ดอกเดียวอ่ะไม่มองไม่พวกเลย
ละโงกแดงสองดอกครับนี่ มันก็ออกคือกันเนาะข้างล่างเนาะ
ออกตัวเห็นมันมันนั้นเท่ายังไง
เนาะ
จ้ะ
เมื่อมันไม่ได้เข้าป่ากลางนี่ เป็นเทิงเลยครับผมเป็นเทิง
จ้ะ
พระลานเอวขัน เห็ด
ข้าวดง
พึ่งเข้าดงมัน
แม่นจ้ะ
โอ้ดอกอันนี้นี่เนาะดอกหน่อย
ทองขาวอยู่ได้หละ
ตามเมื่อกี้ เห็ดผึ่งขาวผึ่งไข่ครับผมแม่นบ่
โอ้แม่นจ้ะ ขาวบริสุทธิ์ขาวสวยจ้า
นั่นข้างหลังเมื่อกี้อีก เห็นแต่จอม ปลาย
มันจะหมอกกันปะ
เออเห็นแต่หมวก <laughs> ดอกกำลังตัวออกได้นี่แม่นบ่
แม่นพอดีแกงเสร็จจ้ะ พึ่งขาลายจ้ะ
โอ้ย หัวแห้งเนาะแม่กิ๊กเนาะ
อวบเนาะ <laughs> แม่นเป็นตะหวานเนี่ย
อ้าวระโงกครับผมบัด
จ้าเอ๋
โอ้อยู่สองเลยตัวนี้
หมูบ่ใหญ่
เอาแม่กิ๊ก
น้ำหน่อยเนาะ
งามแห้งครับผม
บ่เปื้อน บ่เปื้อนดินจ้ะ
พอฝนบ่ตกเนาะเมื่อคืนนี้
จ้ะ
โอ้ยเฮ็ดอันนี้ครับผม เฮ็ดเพิงน้ำอ้อยครับผมโอ้ตัวนี้ดอกนี้เอาบ่ได้ครับผม สิได้แค่สองดอกนี่แหละครับผม นี่งามๆครับผม นี่อีกดอกนึงครับผมแม่กิ๊กเพิ่นไปอีกคมนึงครับผม
ละโงกอีกดอกนึงจ้า
<laughs>
ตัดพอดีเลย
ปาด
ดอกบักใหญ่
พี่น้องมาเนี่ยดอกใหญ่เลย
ดอกบักใหญ่เลยจ้าไม่คิดนึกว่าสิบ่เหลือเนาะเอามาสายเนาะ
แม่นครับผม
เปรียบสวยๆ
อุ้ย แต่ก็มีแมงแคะแน่ครับผม
ของแสบเนาะจ้าธรรมดา
โอ้ยดอกบานครับดอกนะ บานงามเนาะแม่กิ๊ก
แม่นจ้า
นี่ครับผมเปิ
สีเหมือนเสื้อเลย
ด สุดยอด
จ้า
ให้เบิ่งตามแม่กิ๊ก อ้าวสีสันสวยงามขึ้นมาแล้วครับ อ้าดอกเลย
โอ้ย
ตุกปุกเลยเนาะแม่กิ๊ก
นั่งอีกนี่งาม จ้าอู้ขาเพิ่นกระเหยาว
เออ
อีกไอ้ดอกนึงพี่พี่พี่ รวมคือกัน
กำลังพอดีเลยเนาะ
จ้าแต่ว่าขาบ่ยาวเท่าบางหันคิดว่า ขาสั่นแน่อยู่ เอ้าอยู่นี่พี่อยู่นี่อ้ายเห็นบ่
<laughs> กำลังเอาสีครับผม
เออ จ้า อันนี้พึ่งขาลายจ้ะ
อืม
อืม
มันขาลายแดงขาลายเหมือนแอร์ครับผม
ขาลายเหมือนเอจ้ะ
เดี๋ยวครับผม
ตึงตึง
นี่ครับผมโอ้ยเห็ดเหลืองเหลืองครับผม
เหลืองส้มเหลืองส้ม
โอ้ยไปผุนเลยครับ
ยาวๆไปเลยค่ะพี่น้อง
ผุนผุนเป็นสายไปผุนครับผุนไปหอดผุนเด้อครับผุน ข้างในเอาพออีกแล้วครับมือนี้ภาคสอง
หมูใหญ่เติบหน่อยเนาะ
มือก้อนนี่พอหมู ใหญ่คือกันเอาไม่คิด
อยากจิ้ม ฟังนี้ก็ได้
เมื่อกี้จะทั้งทีถูกต้องแล้วจ้ะ
บ่จังสิได้ง่ายเมื่อจังสิได้ล่ะอายของว่าให้ง่ายบ่แม่นบ่ แม่นบ่
หมออยู่ทั้งพีถูกแล้วจ้ะ
แม่นบ่
จ้าจ้าโอ้
วงกลับสั่งพี่น้อง เพิ่นว่าให้อยู่ทางพี่จ้าแล้วแต่สั่งเลยจ้าได้เสมอ
โอ้ยงามเฮงเลยครับมื้อนี้
งามแฮะ ยาวๆอีกคือเก่าเด้อจ้ะพี่น้อง
โอ้ครับโอ้
อันนี้อยู่เลิกอ้าย
อยู่เลิกเนาะ
จ้ะ มันสิเป็นเพิ่นอยู่เลิกก็สิบ่ได้อ่านเพิ่น อึดอึดอึด เอ้าคือเป็นหยังโอ้มันมีแนวอัน หักไม้หัด
ทางไม้รัด
อืมจ้ะ แล้วแต่ผู้เพิ่นแนมเบิ่งในกล่องเลยจ้ะพี่น้องว่าสิ จังใดเพราะว่ามันคิดก็บ่ได้เห็นนำ
โอ้ย ยังกระดาษฝาดตื่นเต้นอีกแล้วครับมึง
พอกิ๊กตื่นเต้นอีกแล้วบ่
โอ้ยใบไม้บัง
ไปเต้น
<laughs>
บ่มีใบใหม่นะอ้าย
โอ้อันงามไหมบอกพี่ครับพี่น้อง
อ้ายก็ยับมาติล่ะ
จ้า โอ้ยจะสั่นไม่คิดรุดใหม่รุดมือเลย
สั่นตัวพอกิ๊กพาสั่นเนาะ เต็มซ้ำอยู่
นี่ครับผมโอ้ เอาครับผม ต่อไปเรื่อยๆครับผม ยังกันลายใส่ว่ามันจะเลี่ยนเขาแถว พิษแต่สีแดงมันเป็นสีขาวเอ้ามันเป็นอย่างนี้
อยากเป็นอยากเป็นล่าน้อยนึงจ้ะ ขาใหญ่กว่าหมดนั้นได้ไม่คิดว่า
ดอกไงดอกงามนี่นี่
นอสีเพิ่นสดใสดีแฮงขนาด ตัดอันนี้พร้อม ตัดเครื่อง
โอ้ยขาตัวนี้ งามแฮงครับผม
งามแฮงเนาะเอ้ย
เอ้ยตัวนี้ก็แฮงงาม
<laughs> ยังว่ามาสวยมี มีเห็ดพอกิกบ่เนาะกิกว่า ที่มีเห็ดเขากล่องบ่อายมันนี่วะ
<laughs>
<laughs> เพิ่นกระถาอยู่เนาะถาเขาอยู่เนาะ
นี่ครับผม
ถาเขากล่อง
ตัวนี้ก็เสียโคกแน่ครับผม
หกดีมีกิกสิหมุนไปจังใดบ่ อาหารพี่น้องเพิ่นก็สวนเมื่อบักหลายนึงเนาะอัน
อืม นี่
นี้เด้อ้ายก็
ไปโคกนี่ มาครับผม พี่น้องก็สวนเมื่อ หลายเติบอยู่ครับหัน
ปลายขันอยู่เนาะ
แม่นครับ
เพิ่นก็ว่าเฮ็ดออกอยู่ซ้ายเพิ่นว่า หายากแท้เพิ่นก็ว่าอยู่เนาะ
<laughs>
ก็หายากอยู่ค่ะพี่น้องเพราะว่าก็บ่ได้ออกทั่วไป
ออกเป็นบางไม้
บ่บ่ ออกบ่เบิดคู่ห่มคือว่าล่ะเนาะ
แม่นครับ
เอ้ยงามแฮงอ้ายเอ้ย ถ้าสะอ่อนมีแต่ขาแน่นๆนี่
งามงาม
นี่จ้ะ
หมู่เก่าแล้วครับผม
หมู่เดียวกันจ้ะ
พอเพิ่นแยกกันออกมาน้อยๆหนึ่งครับผมว่าหันเลี้ยงแถวบัดนี้กะ
เดี่ยวออกมาเนาะ เดี่ยวเดี่ยวโคก
เลี้ยว
หกเด้อจ้ะพี่น้อง จ้ะ ไอ้บ่เห็นบ่เห็นบ่เห็นแม่กะสิกะสิจิ้มเอาเลยเด้อนี่ ว่ามันหกนะจ้ะ นี่อีกดอก
เอามาเลย อ่า
จ้ะ เอ้ย
เอ้ย
แบบสวยๆเลยจ้ะพี่น้อง
หมูเดียวเนาะนี่เนาะ
จ้ะ
ไป
หลายเติบเนาะ
เพิ่นแยกมาอีกหน่อยหนึ่งเนาะเมื่อกี้
ต่อกันเลยจ้ะหมู่เดียวกันหน่อยเนาะ หมู่เดียวกัน แต่ว่าเพิ่นหังบริเลียงแถวน้ำน้ำหมูนะจ๊ะพี่น้อง
เพิ่นแยกออกมา
แม่นจ้ะ
เอ้ย
มุมเดียวกันหน่อยนะ
อ้าว ตัวนี้
คนละอ่านบ่อยเครื่องสีบ่คือกัน
คนละหมู่พ่อเพิ่นก็อยู่ไกลๆกันครับผม
แต่โฮมเดียวกันเนาะ
แม่น
แต่อาจจะคนละโมเพราะคนละสี
คนละสีเลยครับผม
ตัวนี้สีจืดบ่ โอ้ยนี่ก็แม่นตัวนี้ไอ้
นี่เนาะ ลงมาฟังหวยฟังหองครับผม อืม
สถานที่คับแคบเด้อพี่น้อง ขออภัยในความไม่ชัดเจน
บางเทื่อก็มีภาพมุมๆมัวๆเนี่ยครับใบใหม่บาง
เพราะว่าใบใหม่บางกล่องเนาะ
แม่นครับผม
จ้ะ
บานที่นี่ครับผมโอ้ยบานยังเป็นจุ่มดีขนาดครับมึงเนี่ย พี่น้องมึงเนี่ยครับผม
บ่เห็นโอ้แม่นบ่บ้านเฮาบ่ได้มา
วานขึ้นผู้ดิ
อืม โอ้ยขาเพิ่น
โอ้ย
ดีก็สิ
ใครมันตอนเป็นจุ่มมันก็จะจุ่มกันอยู่ได้เนาะ
แม่นติละขาก็สิยาวๆจ้ะ อืมเกิดนี่ เกิดนี่อันนี้เนาะไม่หาใหม่เนาะ
แม่นครับ
ไม่หาใหม่เนาะพี่เนาะโอ้พี่แม่นเบิดได้ไต่ดีเลยพี่โอ้ยเป็นจูมคือสีงามแฮงเนาะไอ้เนาะ
โอ้ยแม่นเบิดตั้งแต่ แม่น
เป็นแดงๆอยู่ไต่นี่ติละ โอ้ย
<laughs> อัดกันเลย
รัดกัน
แม้ว่าเพิ่นเพิ่นขึ้นมาแล้วเพิ่นมาฆ่าหากใหม่เพิ่นก็ดันลงมาทางข้างนะเมื่อกี้
โอ้ แม่น มันออกบ่ได้เนาะ
อุ้ยหากใหม่ไงไปดึงเพิ่นยังไงเขาจะกับคนจอมพลังทนแล้ว
นึกว่าแต่ของเป็นจอมพลังนี่แหละ
เอ้ย
อืมครับเพิ่น โอ้อยู่ไต่คอนใหม่นี่แม่นเบิดได้อ้ายโจกเข้าไปแม่นเบิดอโหลดแน่บ่เห็นเลยโจกเข้าไปเนาะ
อืมดึง อุ้ยแต่ไปจูมเพิ่นก็สิดันหากใหม่ไว้อยู่หั่นติเด้เนาะ
เป็นเป็นโกเลยเนาะเป็นสีดอกมันเลยนี่ เอ้ย
โอ้ย
นี่จ้ะ
เอา
เอาไว้เป็นเสือเนาะค่ะเพิ่นเออ
ขาเพิ่นก็เพิ่นเชื่อแล้วเอา
ให้เพิ่นเกิดอีกหลายๆจ้ะ ดอกจ้า
เพิ่นอยู่ห่างหมู่แห้งอีหลีครับผม
แม่นยับมาอยู่ผู้เดียวบ่ยานพี่หลอกเลยจ้ะ ดอกนึงไว้
แม่นขาเบอร์ในจักหน่อยเด้อครับถ้ามันบัง
บังบังมันมีแนวบังเจ้าจะ วางไว้ที่ละไอ้ใหม่นะ
จ้าเอาเลยจ้า
ดูมีตัวละ
สองสามจุ่มอยู่ปะ
สาม
นี่ครับผมมาพออยู่อีกคมหนึ่งครับผมแต่
โอ้ยแบบหก
ได้มุนได้หลอดด้วยครับผมผลสามสี่เป็นตัวเมื่อกี้เลย
สี่ สี่ตัวละ
พี่อีก เอาเมื่อกี้เอาผีก่อน
อุ้ยหมดนะหมดนี่
นี่นะมูดีนปะ
จังวะ
มูดีนนี่เขาเรียน
คนดีนะถ้าหมดตอด นั่น
โอ้ยแมนอีดีมูดีน
หมด <laughs>
เอา แดงแป๊ดเลยครับ
ลิปสติกของแท้พี่
แดงซ้ำ ปาดงามหัวเหลืองเมาๆเนาะ
จ้ะ
เอา
มันแถมหลอดหน่อยเนาะอย่าพี่น้อง
เพื่อนนี่เนาะ
เฮ็ดเด้ออายเฮ็ดเด้อนี่
<laughs> เอาเห็ดละโงกขาวอีกครับผมโอ้ยผลบานเพิ่นเนาะ
ไข่ก็มีอ่ะ
ใครก็มีบ่
บาง
เอา
เห็นไข่นะ
แสดงว่าเห็ดละโงกสิมีผู้มีแม่ได้มีไข่นำ
งาม แม่นบ่อาย
แม่นกษัตริย์บ่มีไข่เด้
เฮ็ด เฮ็ดละโงกเป็นเป็นผู้หญิงแม่นบ่
แม่นมีไข่นำ
แม่นบ่ผู้ชายก็มีไข่
ว้า
อ้าว
อ้าว
อ้าว ไม่มีไข่จะ ทำยังไง
อืม
ที่ว่าเป็นพิการบ่
อ่าอ่า จ้าจ้าจ้าเข้าใจแล้วจ้า
อย่าอย่า
สวัสดีครับผมบานเพิ่นก็ใส่ตาหนึ่งเด้อครับผม
พอกิ๊กบอกว่าถือแล้ว เราเป็นไง
บานไหมครับผม
จ้ะ อันนี้ก็บอกเป็นไร จ้ะ
เอานี่ไข่ไม่กิ๊กว่าเรื่องไข่พออีกแล้ว
มาเดียว
สามไข่
น่ะ
โอ้เพิ่นเป็นไข่กำลังออกก็มีเนาะ
ไข่ไก่เนาะ
เพิ่นเรื่อยๆแม่นครับผม
เทบ่เท
เท่
นี่สองไข่เฮียงกันเลย
บ่ต้องแก้ก็ฮู้แล้วเพราะมีแมงแคะให้เบิ่งเลยครับผม
เพื่อความมั่นใจ นะ พอกี้เห็นไข่เมื่อกี้เห็นลูกได้ป่ะ เป็นลูกเลยได้เนี่ย
เนาะ เขาเอิ้นว่าเป็นลูกป่ะนั่น
<laughs> เป็นเป็นดอกออกมาแล้วจ้า
ครับผม
บ่ได้เป็นไข่เด้อไอ้
จูมใหม่นี่ ใหม่นี่ขนาด
ไปฟาดไปฟาดกุ้มตาตะกองเนี่ยเนาะ
อืม
หมด
มามากระบองกันเท่านั้นนะ
จ้า อีกจ้า
นี่สีสมนี่คนนี้
แม่นจ้ะ หมูหมูมันใหญ่เนาะ
ไม่ใหญ่ หมู่หนึ่ง
อีกสองจูมจ้า
ใหญ่กันเนาะ
แม่นจ้ะ ก็ยังดี เอา
ใครก็ไปเห็นเนาะ
ใช่แล้วค่ะ โอ้
เห็ดไผ่บ่
แม่น
เห็ดใครอืมอยู่ใส่ปะ
แกงมามันหอดแล้วที่ได้
อู้เอาได้ไหม
น่าจะได้ปนได้อยู่นะ
คนไหนอยู่เนาะ
จ้าแข็งอยู่ปนปนดอกจูมเพิ่น เอาใส่ตาบาน
ไป แต่ก็งามอยู่เด้อเนาะ
เห็นบ่
งามอยู่ครับผมจูมเพิ่นโอ้ย
อืม นี่จ้ะ หมูสองไหว
หมูสองอีกครับ
หมูสองก็ยังดีเนาะ
นี่
สัตว์
หมูหนึ่งก็ยังได้หมูสองก็ต้องดี
หมูสอง หมูสองก็โอเคหมูหนึ่งก็โอเค
อ้าวในกระตาเริ่มงามเลยเด้อครับผมผม
จ้ะ
สวยงามมากครับ หาไปเรื่อยๆครับมื้อนี้ บรรยากาศก็ครึ้มครับผมเจ้าคนที่ลงมาตอนใดฝนครับ
อีกดอกจ้ะพี่น้องมื้อนี้ ก็หลีดีขนาดง่ายเนาะ เมื่อกี้ก็ย่างกายไปแล้วได้จะรอบหนึ่งบ่เห็นขากลับค่อยเห็นเนาะ
จ้า บ่ครบนี่จริง
เห็นดอกเดียว
สองดอกได้จ้าเนี่ย
โอ้บอก
จ้าจ้า
เอ้ยกิ๊กซองมาเห็นดอกเดียว
สอง
อืม
คูณสอง
บุญสามพูนได้
สามบ่เอ้านั่นดี
แม่นี่เด้นี่เด้
เออเขาทาเขาทาครับผม
โอ้หลีดีค่ะขนาด ซองตอนแรกไม่คิดว่าดอกเดียว ไม่คิดว่าสอง เปิดอุ้มออกเจอสามจ้ะพี่น้อง
โอ้ยสามครับผม เอาเมื่อกี้ครับพี่
เอาพี่บอย
จ้า
คิดว่าแต่สองที่เหลือ
เปิดไปตองออกเป็นสามทีเดียวตัวเห็นสองเห็นได้สาม
โม โมสามเนาะโมสามแบบว่าหัน
แม่นถ้าเจอสามต้องได้สี่ <laughs> เพิ่มขึ้นเท่าละแต้ม
เห็นปะ เอาแห้งเด้อไอให้ดังถ่วมแม่งอันนั้น <laughs> แม่งนะเสียงดีแห้งได้พี่น้อง
แม่นครับ
จ้ะ
ฉีกไปมีแต่ไข่เพิ่นมาเลยครับผม
เอ้าไข่จ้ะไข่
เห็ดละโงกไข่อีกแล้ว
อันนี้เนาะให้ปลูกไว้เนาะ
มันมีแต่ไข่ไก่เด้อครับเห็ดละโงกก็มีไข่คือกัน <laughs>
เห็ดละโงกมีไข่มาแต่ใดคือกัน
อืม
เอาแต่ไข่ใหญ่ไปเนาะ
แม่นจ้ะมันไข่หน่อยทมไว้ก่อน
ปลูกไว้ปลูกไว้
ปลูกไว้
นี่บ่ได้แกะให้เบิ่งเดี๋ยวสิแกะให้เบิ่งไข่นี่จ้ะพี่น้อง
ครับผม
ไข่เหลืองจ้ะว้ายแกะลึกโคตร
เมื่อกี้แกะเลยโพด
ขอโทษค่ะ
เอามีดแกะเนาะมือแกะตัว
จ้ะ
แสดงว่าเพิ่นก็สิออกใหญ่ๆไปเรื่อยๆ
เริ่ม แมนเริ่มอีกตาราง จ้ะ เห็ดแดงกอจ้า
เห็นดอกหนึ่งเนาะห่มนี่
แม่นจ้ะ
เพิ่งเข้าแค้นครับผม
อืมคือดอกง่ายจ้ะ
จะว่าเอาได้บ่
จัง
ติดกันสองดอกได้ไหมกิ๊ก
คือจังไดคือสอนกันเนี่ย มีมีมีอันทีหลังนะพ่อ
มีดอกอีกหนึ่งขี้รังบ่
แม่นโอ้ยได้อยู่ดอกอ้าย
นั่นนอทองมันยังโอเคอยู่
อืมจ้ะ
น่านโอ้ยงามๆอยู่ครับผม
โอเคจ้ะ อีกหนึ่งหลอดจ้ารีบ
โอ้ยหลอดหน่อยแห้ง
หลอดหน่อยอยู่อ่ะดอดละเจ้าบาท
<laughs>
พึ่งตองจ้ะ
เพิ่งเห็นเป็นดอกแหลกเนาะเพิ่งตอง
แม่นจ้ะ ต้องดำหัว
แม่ พี่อีกไม่คิด
นี่บ่
เห็นบ่
สองดอกจ้ะ
เห็ดปวกยังมัน
โอ้ เห็ดปลวก
ว่าแม่นดอกเดียวที่ข้างขางไม่กี่ก็มี
ปวกขาวอ่ะ
ปวกขาวเนาะสีขาวเนาะ
<laughs>
<laughs> เอาอีกดอกนึง
เป็นบานแน่แล้วนะ
ครับ คุณข้างขางไม่กี่ไปอีกเลยแม่นบ่นะ
นี่จ้ะ เห็นบ่
แม่น
เมื่อนั้นเท่าไหร่หลายดอกเลยละแบบ
แม่นอยู่
นี่บ่นี่
แต่มันนี้มัน หลายกับบ่หลายแห้งแล้วเอ้าออกมาเลยเอ้าเอาเลย
เฮ้ย แม่งกินขาขา ทอนเลย
ถอนเอาเลยไม่กี่พอคนบานเลยเนาะ
แม่นจ้ะ
เป็นปวกขาวปวกอะไรกัน
คล้ายๆปวกมันแกงปวกจิกเนาะ
แม่นครับ
แต่ว่าสีขาวง่ายอยู่บ่
เห็นดิเห็นดิ เห็นปะ
ชื่อโอ้โอ้โอ้ยังเปิดแหงปิดตอนนี้ ยังเปิดแหงบัง ยังเปิดแหงปิดแนวไรเนาะ
ว้ายดอกแม่กิน
พูดง่ายแต่ฟังยากกว่าได้อาย
เดี๋ยวนะเอา
ที่กว้างเม็ดเห็นที่ได้หาเม็ดบ่เห็นนี่ค่ะ
ถอนเลย
ถอนที่เราจะมาว่างเม็ด
ถอนได้เลย
เนาะ รุ่นนี้ว่าจะได้รุ่นทำเฉือสักหน่อย
ขึ้นไปเลย
ไปวานใส่สวนยางเกิดอยู่ด้วยเนาะ
แม่น
เห็นป่าแล้วเอาไปหวาน ดอกนี้สิทำงานหน่อยเนาะ
ฉันว่า คือปวกโพดเนาะหางโมแมน
แม่นดอกปวกโพดใหญ่กว่านี้อ่ะ
ห่างกันเนาะตัวกัน เป็นหมู่เดียวกันแต่ว่าห่างยายห่างๆครับผม
แม่นจ้า จ้ะ ป้า
อ้าวกันให้พี่น้องมาพออีกแล้วครับผม
อีกแล้วจ้า ติสติอีกหน่อยเนาะ
แม่นครับ
หลายดอก
หลายดอดด้วยครับอยู่นี่
หลายดอกหลายหลอดว่ะ
หลายดอด
<laughs> หลายดอกหลายหลอดเติบเนาะ
แม่นครับ
เอาถือว่ามันนี่จ้ะ ปลาลาง เป็นเฮ็ดแม่กิ๊กก็พอกิ๊กมีอยู่จ้า พอได้อยู่หน่อยเนาะ
แม่นครับ
ขึ้นผู้ร้ายกับเมื่อยพี่น้องปวดขายางถูกมือมันไก่หน่อยเนาะ
แม่นครับ
ขับรถก็เมื่อยเมื่อยพี่น้องทางลำบาก
ถ้าฝนตกให้มือหนามือหลังอยู่ครับพี่น้อง
ขับรถก็เมื่อยแล้วก็ย่างเมื่อยอีกค่ะเพราะว่าไก่ เราต้องปีนภูเนาะเนาะ สั่นก็สั่น ก็เลยมานี้พาหาปลาลางจ้ะพี่น้อง
หักขาด้วยครับ
พักขา พักขาพักเมื่อยค่ะพี่น้องพักเอาแรง ไปทุกวันบ่ไหวจ้ะเดินภูทุกวันบ่ได้ อืม
อืมไก่คู่ เอาถือว่าหมูนี่ถือว่าหมูลายเติบอยู่ครับผม
เนาะ โอเคอยู่ อ๋อพี่น้องงามแท้เนาะจ้ะ
ดอกนี้งามอยู่ครับ
ขาวบริสุทธิ์เลยค่ะบัดนี้
แต่ว่าของ
เสียดาย
มีดึงดอก
มีดอกเดียว <laughs> จ้า อืมดอกนี่ค่ะ งามอยู่เลยอ่ะ <laughs> แต่คนสิงะล่ะ
เนาะเพิ่นไก่จะงาแล้วครับผม
แม่นจ้ะ
แต่ว่าก็ยังดีอยู่
มีดอกเดียว
ท่านงาแห้ง
เหมือนเดิมดอกเดียว อ้าพี่น้องหมู่เพิ่นบานๆหน่อยนะ
บานใหญ่กันข้างกันออกมาครับผม เมื่อวานสิพอดีครับ
แม่นว่าเท่ากับ บ่ได้มานี่แล้วล่ะ
เมื่อวานนี้ไปภูครับผม
คิดถึงเขา
ภูเขาคิดถึงเขาคือเก่ากระหมานอยู่ได้ครับเมื่อวานหมานสองตาเต็ม
นอเมื่อวานมันสองตา วันนี้
แต่มื้อนี้บ่ได้ไป เล่นปลาลางครับผม
นี่น่าจะได้ตาเดียว <laughs> โอ้ย บ่ทันอีกแล้วเนาะ
มาไม่ทันตอนจูม
จ้ะ
มาพอตอนบานเก่าตอนบานแล้วครับผม
แม่นจ้ะ ตูมเพิ่นก็จังพ่อจังสีเนาะ ก็สิหาหยากเลยพี่น้อง
หาอย่างครับ
บ่หลายอีหลีเนาะ จ้ะ บานเพิ่น
คน บ้านกับบ้านใหม่ๆ อ่าครับผมสิพากลับบ้านแล้วเด้อครับฝนเริ่มย่อยเม็ดมาอีกแล้วครับผม ฝนตกลิ้นครับผม
ฝนลินเนาะ ฝนลินมาแล้วจ้า
สิพากลับบ้านครับผมไปเบิ่งผลงานกันอยู่รถพุ่นละครับผม ไปครับ
อันนี้ฮะใกล้บ้านเนาะ
มื้อนี้หาไก่บ้านพอได้ พักขาพักแข้งไปนำครับพี่น้อง เมื่อยหลายไปผู้เมื่อวานนี้หนทางเละแห้ง
ฝนตกพี่น้อง
<laughs> น้ำไม่กี้ขาวคือเหลือง
อีหยัง
<laughs>
โอ้ยมาจิบเมื่อยได้ไอ้ เมื่อยได้มานี่มาลอย
อ่าครับเบิ่งผลงานเลยครับผม
มาลอยบ่ได้เมื่อยแห้ง
ถ้าเมื่อยแห้งไปต่อได้เห็นบ่
แม่นจ้ะ ผลงานมันนี่ก็ เฮาบ่ได้ไปไกลบ้านแห้งเนาะหาแถวเลาะบ้านก็ถือว่าหมานอยู่จ้ะพี่น้อง เขาเจ้าก็ไกลไปหลายคนอยู่เนาะเขาเจ้าก็บ่เห็น
นี่ครับผม
เป็นเฮ็ดพอกิ๊กก็แม่กิ๊กจ้าหมานอยู่จ้าเฮ็ดละโงกเป็นเฮ็ดละโงกแดงเนาะพอพอเฮ็ดละโงกแดงโมใหญ่ๆอยู่เนาะไอ้เนาะ
แม่นครับผม
พอเป็นโมประมาณสองโมจ้ะพี่น้องม้วนน่ะก็มองละดอกสองดอกจ้า
เลี่ยมสะสมไปครับผม
แม่นจ้ะเฮ็ดเผิ่งเขาได้อยู่บ่เฮ็ดเผิ่งได้เฮ็ดเผิ่งขาวเนาะ
แม่นครับ
เผิ่งขาวเผิ่งไข่แต่ว่าก็บ่หลายปานใดจ้าก็เฮ็ดเผิ่งขาวแค้นสองดอกไป
ครับ
เผิ่งดำกับบ่กี่ดอกสองดอกคือกันกระตานี่เป็นเฮ็ดปวกจ้ะ
เพชรบาน
เห็ดปวกกับเห็ดละโงกบานจ้ะพี่น้อง เห็ดตะไคร้บานเห็ดปวกเห็ดละโงกบานไม่กี้เอาสกตานี่จ้ะ เอาใส่กันเพื่อสีทับกันเพื่อสีมนเนาะ
ตานี่คัดสรรเอาแต่จูมครับผม
แม่นจ้า จ้าพี่น้องสำหรับคลิปมื้อนี้เนาะจ้ะเป็นคลิปของวันที่ยี่สิบหกจ้ะ กรกฎาคมปีหกเจ็ดแม่กิ๊กกับพ่อกิ๊กก็ขอฝากผลงานไว้อีกคลิปหนึ่งเด้อจ้ะ ถ้าชื่นชอบวิดีโอจังไดก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งนำด้วยจ้าเพื่อรับการแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆจากช่องแม่กิ๊กพาลุยจ้าแม่กิ๊กกับพ่อกิ๊กก็ขอขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกคอมเมนต์ทุกการติดตามทุกการติชมทุกกำลังแรงใจคือเก่าละจ้าขอบพระคุณ เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านนะจ้าที่คอมเมนต์ดีๆขอให้กำลังใจแม่กิ๊กกับพ่อกิ๊กจ้า
ขอบคุณครับผม
สำหรับคลิปมื้อนี้แม่กิ๊กกับพ่อกิ๊กก็ฝากไว้เพียงส่ำนี้ละจ้าไว้พ้อกันใหม่มื้อหน้าว่าแม่กิ๊กสิพาไปหาหยังพิกัดใดเนาะจ้า วันนี้แม่กิ๊กกับพ่อกิ๊กก็ขอตัวลากลับบ้านก่อนเด้อจ้าขอกล่าวคำว่าสวัสดีจ้า
สวัสดีครับผม สวัสดีพ่อใหญ่แม่ใหญ่ เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านครับผม ขอบคุณหลายๆด้วยครับผม ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกคอมเมนต์ทุกการติดตามทุกการติชม ทุกกำลังแรงใจครับผม ขอบพระคุณหลายๆครับผมกลับบ้านครับผมพ้อกันใหม่คลิปหน้าครับผม
ได้กระตาเดียวก็เป็นกำลังใจให้เด้อจ้ะ
<laughs>
<laughs> ไปผู้บ่ไหวแล้วพี่น้องเมื่อย ไปจ้ะไอ้กลับบ้าน ฝนห้ามแล้ว